สวัสดีค่ะนักเรียนคลิปนี้เรียนเรื่องโคลงโลกนิตินะคะ เรามาดูคุณค่าของโคลงโลกนิตินะคะ คุณค่าของโคลงโลกนิติมีอยู่หลายด้านทีเดียว ซึ่งคนรุ่นหลังเราควรจะศึกษาและรักษามันเอาไว้นะคะ คุณค่าด้านวรรณศิลป์ กวีมีความฉลาดและแยบคายในการประพันธ์ให้ผู้อ่านเห็นภาพ และเกิดความซาบซึ้งในโวหารเปรียบเทียบ มีการเลือกสรรถ้อยคำที่ใช้อย่างประณีตบรรจง ใช้คำสั้นแต่มีความหมายลึกซึ้ง ไพเราะทั้งเสียง ทั้งจังหวะ และเมื่ออ่านออกเสียงเป็นทำนองเสนาะ ก็ยิ่งจะได้รับรสของคำประพันธ์มากขึ้นนะคะ ดังตัวอย่างคำประพันธ์ต่อไปนี้ ปลาร้าพันห่อด้วยใบคา ใบก็เหม็นคาวปลาคละคลุ้ง คือคนหมู่ไปหาพบเพื่อนพาลนา ได้แต่รายร้ายฟุ้งเฟื่องให้เสียพง จากคำประพันธ์ข้างต้นเป็นการใช้สัมผัสอักษรเล่นคำ ที่ทำให้เสียงไพเราะมีจังหวะใช้คำง่ายคมคาย ทำให้ผู้อ่านเกิดจินตนาภาพอย่างแจ่มชัด และจดจำคำกลอนได้ง่ายนะคะ การใช้โวหารภาพพจน์ โคลงโลกนิติมีการใช้โวหารภาพพจน์ลักษณะต่างๆ ที่ทำให้ผู้อ่านได้เข้าถึงสาระของบทกวีดียิ่งขึ้นนะคะ เช่นภาพพจน์อุปมา คือการเปรียบสิ่งหนึ่งกับสิ่งหนึ่งเพื่ออธิบายสิ่งนั้นให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เช่น นาคีมีพิษเพี้ยงสุริโย เลื้อยบ่อธรรมเดโชแช่มช้า พิษน้อยหยิ่งยโสแมลงป่อง ชูแต่หางเองอ้า อวดอ้างฤทธี คุณค่าด้านเนื้อหานะคะ โคลงโลกนิติเป็นวรรณคดีประเภทคำกลอน เป็นโคลงสุภาษิตเพื่อสอนให้เป็นคนดี ปฏิบัติตนให้ถูกต้องในสังคม เป็นโคลงที่เข้าใจแก่นแท้และธรรมชาติของมนุษย์ทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะ ลักษณะของคนดี สอนให้รู้ว่าคนดีควรมีลักษณะอย่างไรนะคะ ให้ท่านท่านจักให้ตอบสนอง นบท่านท่านจักปอง นอบไหว้ รักท่านท่านควรครอง ความรักเรานา สามสิ่งนิ่งนี้เว้นไว้แด่ผู้ทรชน คุณค่าด้านสังคมนะคะ โคลงโลกนิติเป็นโคลงที่มีคุณค่าต่อสังคมมาก จึงเปรียบเป็นคู่มือในการใช้ครองเรือนให้มีความสุข ดำรงตนเป็นคนดี อยู่ในสังคมอย่างถูกทำนองครองธรรม เนื้อหาจากวรรณคดีเรื่องนี้จึงมีผลอย่างมาก ต่อผู้อ่านที่จะทำให้เข้าใจถึงความรู้สึกนึกคิด หรือสารที่ผู้แต่งต้องการสื่อออกมา อันจะส่งผลให้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคนในสังคมให้ดีขึ้นค่ะ การนำไปประยุกต์ในชีวิตประจำวันค่ะ โคลงโลกนิตินี่เป็นวรรณคดีคำสอน ซึ่งแสดงให้เห็นวิธีการใช้ชีวิตให้เป็นสุข และสามารถปฏิบัติตนให้อยู่ในกรอบที่ดีของสังคม สาระที่ปรากฏอยู่ในโคลงผู้อ่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตได้นะคะ เช่นตัวดังโคลงบทนี้ค่ะ ความรู้ดูยิ่งล้ำสินทรัพย์ คิดค่าควรเมืองนับยิ่งไซร้ เพราะเหตุจักอยู่กับกายอาจมานา โจรจักเบียนบ่ได้เร่งรู้เรียน การเลือกคบคน การดำรงอยู่ในสังคมย่อมพบเจอกับผู้คนมากมาย ยากที่จะรู้ว่าใครดีหรือร้าย จากการตัดสินแค่ภายนอกเท่านั้น ดังนั้นเราจึงควรพิจารณาให้ถ่องแท้ ก่อนจะตัดสินว่าเป็นคนเช่นไรนะคะ ดังโคลงบทนี้ ผลเดื่อเมื่อสุกใสมีพัน ภายนอกแดงดูฉันชาติบ้าย ภายในย่อมแมลงวันหนอนบ่อน ดุจดังคนใจร้ายนอกนั้นดูงาม คำสอนในโคลงโลกนิติค่ะ คำสอนในโคลงโลกนิตินั้นส่วนใหญ่จะเน้นสุภาษิตเข้ามาสอนในเรื่องทำดีต่างๆ ละเว้นความชั่วนะคะ สอนให้ทำความดีดังที่ว่า สนิมเหล็กเกิดแต่เนื้อในตน กินกัดเนื้อเหล็กจนกร่อนคร่ำ บาปเกิดแต่ตนคนเป็นบาป บาปย่อมทำโทษซ้ำใส่ผู้บาปเอง สอนให้รู้จักประมาณตนค่ะ โคลงโลกนิติสอนให้รู้จักประมาณความสามารถและประมาณกำลังของตน นับเป็นคำสอนที่สอดคล้องกับแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง นกน้อยคนน้อยแต่พอตัว รางแต่งจุเมียผัวอยู่ได้ มักใหญ่ย่อมคนหัวไพเพิด ทำแต่พอตัวไซร้อย่าให้คนหยัน สอนให้รู้จักพิจารณาคนและรู้จักคบเพื่อนค่ะ ดังที่ว่า ก้านบัวบอกลึกตื้นชลธาร มารยาทส่อสันดานชาติเชื้อ โชดฉลาดเพราะคำขานควรทราบ หย่อมหญ้าเหี่ยวแห้งเรื้อบอกร้ายแสลงดิน สอนให้มีความกตัญญู ในโครงในโคลงโลกนิตินะคะ สอนให้ระลึกถึงพระคุณบิดามารดาและครู ดังที่ว่า คุณแม่หนาหนักเพียงพสุธา คุณบิดรดุจอากาศกว้าง คุณพี่พ่างสิขราเมรุมาศ คุณพระอาจารย์อ้างอาสู้สาคร สอนให้เป็นคนมีวาจาอ่อนหวาน ดังที่ว่า อ่อนหวานมารมิตรล้นเหลือหลาย อย่าบ่มีเกลอกรายเกลื่อนใกล้ ดุจดวงศศิฉายดาวดาษประดับนา สุริยะส่องดาราไสเพื่อร้อนแรงแสง